ลีเซียวหานวัยสามสิบต้นๆในฐานะ ซี อี โอ หนุ่มเจ้าของบริษัทการเงินและอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศเขาเพิ่งควบรวมกิจการของ กลุ่มธุรกิจซูที่กำลังประสบปัญหาหนี้สิน เขากลับมาจีนหลังจากไปเรียนและสร้างชื่อในต่างประเทศ ด้วยบุคลิกเย็นชาเด็ดขาดและไม่ไว้หน้าใคร ในอดีตช่วงมหาวิทยาลัยเมื่อแปดปีก่อนที่เขาเคยเป็นนักเรียนทุนฐานะยากจน และได้ซูหนิงคอยช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นรักแรกที่ห้องประชุมใหญ่ของกลุ่มธุรกิจซูทุกคนตกใจที่ ซี อี โอ คนใหม่คือหลี่เซียวหาน ซูหนิงวัยยี่สิบเก้า ลูกสาวเจ้าของบริษัทยืนหน้าชาเธอไม่คิดว่าจะได้พบเขาอีกเซียวหานยิ้มเย็นขณะพูดต่อหน้าคนทั้งบริษัทว่าตั้งแต่นี้ไปฉันจะเป็นคนกำหนดชะตาของบริษัทนี้ รวมถึงบางคนด้วยเซียวหานเรียกซูหนิงเข้าพบเป็นการส่วนตัวและพูดด้วยน้ำเสียงประชดว่าเธอคงคิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำงานภายใต้ฉัน คนที่เธอเคยทิ้งอย่างเลือดเย็น ซูหนิงพยายามสงบใจ และรับมือกับสถานการณ์แม้หัวใจจะเจ็บจากคำพูดของเขา วันที่เธอเคยสารภาพรักกับเขาและวันที่เธอพูดตัดเขาด้วยน้ำตาเซียวหานสั่งให้ฝ่ายบุคคลปรับโครงสร้างใหม่ และย้ายซูหนิงให้มาเป็นเลขาส่วนตัวของเขา โดยอ้างว่าเพื่อควบคุมคุณภาพการทำงานประโยคเด็ดจากเซียวหาน อย่าหวังว่าฉันจะลืมอดีต ซูหนิงเธอจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำไว้ทุกวินาทีที่อยู่กับฉัน ซูหนิงมองหน้าเขานิ่งและพูดเบาๆว่า ถ้ามันทำให้คุณสบายใจ ฉันจะยอมอยู่ตรงนี้เซียวหานเริ่มแกล้งซูหนิงเช่นใช้งานเกินเวลาให้รายงานดึกสั่งงานผิดเวลา ที่เขาดุด่าเธอหน้าทีมงาน และเธอทนความอับอายอย่างเข้มแข็ง เซียวหานพาเธอไปงานเลี้ยงบริษัทแล้วจงใจให้เธอใส่ชุดที่ดู ไม่เหมาะสมเพื่อให้คนซุบซิบนินทาเพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัยว่าทั้งสองอาจมีอดีตบางอย่าง หลังงานเลี้ยงเขาเข้าไปใกล้เธอเกินพอดีและพูดเย็นชาใส่หูว่ายังจำความรู้สึกตอนที่ฉันยืนรอเธอทั้งคืน แล้วเธอกลับไม่มาได้ไหม ซูหนิงน้ำตาคลอ แต่ยังปิดบังบางอย่างอยู่เธอพูดกับตัวเองในห้องน้ำฉันไม่สมควรร้องไห้เพราะคนที่เลือกเดินจากเขาคือฉันเอง เซียวหานยังคงใช้ความแค้นขับเคลื่อนเช่นยกเลิกสัญญาทางธุรกิจที่เกี่ยวกับครอบครัวซูทำให้พ่อของซูหนิงเครียดจนเข้าโรงพยาบาล ซูหนิงมาขอร้องเขาเซียวหานถามเสียงเย็นว่าเธอเคยสงสารฉันไหมวันที่เธอหักหลัง อดีตในความฝันของเซียวหาน ตอนที่เขาวิ่งไปหาซูหนิงตอนเธอไม่มางานรับทุน เขาร้องไห้อย่างไม่อายใครและพูดว่าเธอหลอกฉัน ซูหนิงตัดสินใจทนอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องพ่อของเธอ และเริ่มค้นหาความจริงในอดีตว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลังการตัดเธอ กับเซียวหานออกจากกัน ทั้งสองติดอยู่ในโกดังเก่าที่บริษัทใช้เก็บเอกสารใน วันที่ฝนตกหนักระบบล็อกอัตโนมัติเสีย ทั้งคู่เถียงกันอีกครั้งแต่ความทรงจำในวันฝนตกเมื่อแปดปีก่อนก็ผุดขึ้นในใจ วันที่เซียวหานเคยถอดเสื้อคลุมให้เธอตอนเธอลืมร่ม ทั้งสองได้พูดจากันมากขึ้น โดยไม่มีความแค้นมีความเงียบสงบแฝงความเศร้า เซียวหานเผลอถามว่าตอนนั้นเธอเคยรักฉันจริงๆใช่ไหม ซูหนิงตอบเบาๆว่า มากกว่าที่คุณคิดและมันไม่เคยเปลี่ยนเลย ฝนหยุดตกประตูเปิดทั้งสองออกมาแต่ต่างคนต่างเงียบราวกับหัวใจเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง ซูหนิงกลับไปยังห้องเก็บของเก่าเพื่อค้นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอแต่กลับพบกล่องเหล็กใบเล็กๆที่เคยใช้เก็บของส่วนตัว สมัยมหาวิทยาลัยเธอเปิดกล่องออกพบจดหมายรักที่เธอเคยเขียนถึงเซียวหานในช่วงก่อนวันรับทุน เธอเขียนความในใจทั้งหมดไว้รวมถึงสาเหตุที่ต้องหายไปจากเขา ในจดหมายครอบครัวของซูหนิงถูกบีบบังคับโดยผู้มีอำนาจในมหาวิทยาลัยถ้าเธอไม่ถอนตัวจากเซียวหานเขาจะถูกถอนทุน เธอเลือกที่จะหายไปเพื่อให้เขาได้มีอนาคต ซูหนิงถือจดหมายนั้นไว้แน่นเดินไปยื่นให้เซียวหานเธอพูดว่ามันอาจสายเกินไป แต่คุณควรได้อ่านสิ่งที่ฉันไม่เคยกล้าบอกเซียวหานนั่งอ่านจดหมายเงียบๆในน้ำตาแห่งความเจ็บปวดความลังเลเริ่มแทรกความแค้นเจียงวี่ชายหนุ่มที่ครอบครัวจับให้มั่นกับซูหนิงโดยเธอไม่เต็มใจ เริ่มรู้สึกผิดเขาไปหาเซียวหานเพื่อพูดความจริง เจียงวี่สารภาพว่าเมื่อแปดปีก่อนเขาเป็นคนบอกโกหกกับเซียวหานว่าซูหนิงไปคบลูกนักการเมืองที่มีอำนาจเพื่อรักษาสถานะตัวเอง เขายอมรับว่าเขาชอบซูหนิงแต่รู้ว่าเธอไม่เคยมองเขาแบบนั้น เซียวหานช็อกเงียบงันและโมโหที่ตัวเองปิดใจมาตลอดเพราะคำพูดของคนอื่น เซียวหานขว้างแก้วน้ำทิ้งแล้วพูดเบาๆทั้งหมดนี่คือความผิดของฉันเองใช่ไหมเซียวหานไปที่ออฟฟิศของซูหนิงแต่เธอไม่อยู่เขาเริ่มคิดถึงทุกครั้งที่เขาทำร้ายเธอ และน้ำตาเริ่มไหลเงียบ ฮ่าฮ่า เซียวหานเริ่มตรวจสอบข้อมูลเก่าในมหาวิทยาลัย และพบว่าชื่อของเขาเคยถูกเสนอถอนทุนจริงโดยไม่มีเหตุผล เขาสืบจนพบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือพ่อของเจียงวี่ ซึ่งเคยคุมทุนทั้งหมด เซียวหานเริ่มรู้แล้วว่าซูหนิงคือคนเดียวที่ปกป้องเขาเงียบๆตลอดมา เซียวหานย้อนกลับไปที่โรงอาหารมหาวิทยาลัยเก่า เดินไปยังโต๊ะประจำที่เคยนั่งกับเธอแล้วหยิบโน้ตเล็ก ฮ่าฮ่า ที่ถูกทิ้งไว้ใต้โต๊ะข้อความสั้นว่า ถึงแม้เธอจะไม่อยู่กับฉันอีก ฉันก็หวังให้เธอประสบ ความสำเร็จที่สุดในชีวิต เอส เอ็น เซียวหานยืนกลางฝนมองฟ้าแล้วพูดว่า ฉันคือคนโง่ที่สุด ที่ทำลายผู้หญิงที่รักฉันจริงที่สุดไป เซียวหานไปหาซูหนิงที่บ้านบอกว่า เขารู้ความจริงทุกอย่างแล้วเขาอยากขอโทษ
ลีเซียวหานวัยสามสิบต้นๆ
ซูหนิงไม่ยอมฟังเธอพูดว่า คำขอโทษของคุณมันสายเกินเจ้าของบริษัทการเงินและ
ในฐานะซี อีโอหนุ่มไป ความไว้ใจของฉันมันหายไปแล้ว
อสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศเขาเพิ่งควบรวมกิจการของ
ซูหนิงพูดความจริงอีกชิ้นว่าตอนที่เขาตำหนิเธอในวันงานเลี้ยง
กลุ่มธุรกิจซูที่กำลังประสบปัญหาหนี้สินอย่างและทรุดลงเพราะเสียใจไปเรียน
พ่อของเธอได้ยินทุก เขากลับมาจีนหลังจาก ซูหนิงบอกว่าเธอพยายามจะรักเขาอีกครั้ง
และสร้างชื่อในต่างประเทศ ด้วยบุคลิกเย็นชาเด็ดขาดและไม่ไว้หน้าใคร
แต่ทุกครั้งที่เขาทำร้ายเธอ
มันย้ำว่าความรักของเขาอาจมีแค่อดีตปีก่อนที่เขาเคยเป็นนักเรียนทุนฐานะยากจน
ในอดีตช่วงมหาวิทยาลัยเมื่อแปด เซียวหานก้มหน้าและพูดเพียงสั้นๆว่า
และได้ซูหนิงคอยช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นรักแรก
ฉันขอเวลาสักครั้งให้ฉันได้รักเธออย่างที่ควรจะเป็น
ที่ห้องประชุมใหญ่ของกลุ่มธุรกิจซูทุกคนตกใจที่
เซียวหานพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองเขาค่อยๆถอยออกจากตำแหน่งสูง
ซีอีโอคนใหม่คือหลี่เซียวหาน
และใช้วิธีช่วยเหลือบริษัทของพ่อซูหนิงโดยไม่ให้ใครรู้
ซูหนิงวัยยี่สิบเก้า ลูกสาวเจ้าของบริษัทยืนหน้าชาเธอไม่คิดว่าจะได้พบเขาอีก
เขาเริ่มทิ้งอำนาจใช้หัวใจ เดินเข้าหาเธอมากกว่าความแค้น
เซียวหานยิ้มเย็นขณะพูดต่อหน้าคนทั้งบริษัทว่า
หนึ่งที่เขาช่วยปกป้องเธอจากการล่วงละเมิดของคู่ค้าและพูดกับเธอว่า
ตั้งแต่นี้ไปฉันจะเป็นคนกำหนดชะตาของบริษัทนี้
แม้เธอจะเกลียดฉัน
รวมถึงบางคนด้วย
แต่เธอจะไม่มีวันถูกใครทำร้ายอีก
เซียวหานเรียกซูหนิงเข้าพบเป็นการส่วนตัว
เซียวหานให้ของขวัญวันเกิดที่เขาเคยตั้งใจให้เธอเมื่อแปดปีก่อน
และพูดด้วยน้ำเสียงประชดว่า เธอคงคิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำงานภายใต้ฉัน
สร้อยข้อมือทำมือจากเชือกผูกหนังสือ
คนที่เธอเคยทิ้งอย่างเลือดเย็นฉันยังเก็บมันไว้สงบใจในวันที่คิดว่าฉันเกลียดเธอที่สุด
เขาพูดด้วยเสียงสั่น ซูหนิงพยายามสงบ และรับมือกับสถานการณ์แม้หัวใจจะเจ็บจากคำพูดของเขา
บริษัทของซูหนิงประสบปัญหาอีกครั้งเมื่อพบว่ามีข้อมูลภายใน
วันที่เธอเคยสารภาพรักกับเขา
ถูกขายให้บริษัทคู่แข่ง
และวันที่เธอพูดตัดเขาด้วยน้ำตา
เซียวหานเริ่มสืบข้อมูลในเงา
เซียวหานสั่งให้ฝ่ายบุคคลปรับโครงสร้างใหม่
และพบว่ารองประธานบริษัทของเขาเอง
และย้ายซูหนิงให้มาเป็นเลขาส่วนตัวของเขา
คือคนอยู่เบื้องหลังแผนทำลายบริษัทซู
โดยอ้างว่าเพื่อควบคุมคุณภาพการทำงาน
เพื่อหวังให้เขาตัดใจจากซูหนิง
ประโยคเด็ดจากเซียวหาน
คนร้ายคือลั่วเจียเลขาคนสนิทของเซียวหานที่แอบรักเขา
อย่าหวังว่าฉันจะลืมอดีต ซูหนิงเธอจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำไว้ทุกวินาทีที่อยู่กับฉัน
แต่ไม่เคยได้รับใจตอบเธอ เป็นคนที่ใส่ร้ายซูหนิงเมื่อแปดปีก่อนโดยร่วมมือกับเจียงวี่เซียวหานเผชิญหน้ากับลั่วเจียเธอยิ้มทั้งน้ำตา
ซูหนิงมองหน้าเขานิ่งและพูดเบาๆว่า ถ้ามันทำให้คุณสบายใจ ฉันจะยอมอยู่ตรงนี้
เธอทิ้งนายนายก็ยังจะเลือกเธออีกเหรอ
เซียวหานเริ่มแกล้งซูหนิงเช่นใช้งานเกินเวลาให้รายงานดึกสั่งงานผิดเวลา
ฉันอยู่กับนายมาตลอด เซียวหานตอบด้วยแววตาเย็นชา
ที่เขาดุด่าเธอหน้าทีมงาน
เพราะเธอไม่ใช่เธอ
และเธอทนความอับอายอย่างเข้มแข็ง
ไม่ใช่ซูหนิงฉันถึงไม่มีวันรักเธอได้
เซียวหานพาเธอไปงานเลี้ยงบริษัทแล้วจงใจให้เธอใส่ชุดที่ดู
ลั่วเจียถูกจับข้อหาฉ้อโกง และเจาะข้อมูลบริษัทแต่ก่อนถูกส่งตัวเธอเตือนเซียวหาน
ไม่เหมาะสมเพื่อให้คนซุบซิบนินทา
ถึงฉันจะแพ้แต่ซูหนิงไม่มีวันเชื่อใจนายอีกแล้วเธอเจ็บเกินไปแล้ว
เพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัยว่าทั้งสองอาจมีอดีตบางอย่าง หลังงานเลี้ยงเขาเข้าไปใกล้เธอเกินพอดีและพูดเย็นชาใส่หูว่า
พ่อของซูหนิงอาการทรุดลงเซียวหานแอบจ้างทีมแพทย์ ระดับโลกมาช่วยรักษาโดยไม่บอกใคร
ยังจำความรู้สึกตอนที่ฉันยืนรอเธอทั้งคืน
เซียวหานพาซูหนิงไปยัง
แล้วเธอกลับไม่มาได้ไหม
ห้องความทรงจำซูหนิงน้ำตาคลอในบริษัทที่ตกแต่งด้วยภาพถ่ายและของเก่า
เขาสร้างห้องหนึ่ง แต่ยังปิดบังบางอย่างอยู่เธอพูดกับตัวเองในห้องน้ำ
ที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ฉันไม่สมควรร้องไห้เพราะคนที่เลือกเดินจากเขา
เพื่อบอกว่าเขาไม่เคยลืมเธอ
คือฉันเอง
เซียวหานบอกว่าเขาจะลาออกจากตำแหน่ง
เซียวหานยังคงใช้ความแค้นขับเคลื่อนเช่นยกเลิกสัญญาทางธุรกิจ
และหายไปจากวงการธุรกิจเพื่อแลกกับความสงบของครอบครัวซูหนิง
ที่เกี่ยวกับครอบครัวสู่ทำให้พ่อของซูหนิงเครียดจนเข้าโรงพยาบาล
ซูหนิงน้ำตาไหลขณะที่เขาหันหลังเดินออกไปช้าๆพร้อมคำพูดว่า
ซูหนิงมาขอร้องเขาเซียวหานถามเสียงเย็นว่า เธอเคยสงสารฉันไหมวันที่เธอหักหลัง
ถ้ารักฉันมันทำให้เธอเจ็บงั้นขอให้ฉันหายไปจะดีที่สุด
อดีตในความฝันของเซียวหาน
เวลาผ่านไปสองเดือนเซียวหานหายตัวไปจากวงการไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
ตอนที่เขาวิ่งไปหาซูหนิงตอนเธอไม่มางานรับทุน เขาร้องให้อย่างไม่อายใครและพูดว่าเธอหลอกฉัน
ซูหนิงรับช่วงบริหารบริษัทของพ่อเต็มตัวด้วยความเข้มแข็ง
ซูหนิงตัดสินใจทนอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องพ่อของเธอ
เธอกลับไปมหาวิทยาลัยอีกครั้งเจอสัญญาณมากมายที่เตือนใจว่า
และเริ่มค้นหาความจริงในอดีตว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลังการตัดเธอ
เขาเคยรักเธอมากแค่ไหน เธอเปิดตู้ล็อกเกอร์ที่เคยใช้ร่วมกันพบไดอารี่ของเขาในอดีต
กับเซียวหานออกจากกัน ทั้งสองติดอยู่ในโกดังเก่าที่บริษัทใช้เก็บ
เนื้อหาในไดอารี่เอกสารใน
ความในใจของเซียวหานในทุกวัน
วันที่ฝนตกหนักระบบล็อกอัตโนมัติเสีย
ตั้งแต่วันแรกที่รักเธอจนถึงวันที่เธอจากเขาไป
ทั้งคู่เถียงกันอีกครั้งแต่ความทรงจำในวันฝนตก
และวันที่เขาเกลียด
เมื่อแปดปีก่อนก็ผุดขึ้นในใจเธอพูดกับตัวเอง
เธอ ซูหนิงร้องให้หนัก วันที่เซียวหานเคยถอดเสื้อคลุมให้เธอตอนเธอลืมร่ม
ฉันผิดเอง ที่ไม่เคยกล้าบอกว่าฉันยังรักเขาเสมอขึ้นข่าวลือแพร่ว่าเซียวหานกำลังจะเปิดโรงเรียนให้เด็กยากจนเซียวหานเผลอถามว่า
ทั้งสองได้พูดจากันมาก โดยไม่มีความแค้นมีความเงียบสงบแฝงความเศร้า ที่ชายแดนไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใช่เขาหรือไม่
ตอนนั้นเธอเคยรักฉันจริงๆใช่ไหม
ซูหนิงตัดสินใจบินไปที่เมืองชายแดนใช้ข้อมูลที่เธอสืบเอง
ซูหนิงตอบเบาๆว่า มากกว่าที่คุณคิดและมันไม่เคยเปลี่ยนเลย
เพื่อตามหาเซียวหาน
ฝนหยุดตกประตูเปิดทั้งสองออก่มาแต่ต่างคนต่างเงียบ
เธอเดินทางผ่านหมู่บ้านตางๆและในที่สุดก็เจอโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่กำลังสร้าง
ราวกับหัวใจเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง ซูหนิงกลับไปยังห้องเก็บของเก่า
เธอเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นในชุดธรรมดาสอนเด็กๆอย่างเงียบสงบ
เพื่อค้นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับพ่อของเธอ
เขาตกใจเมื่อเห็นเธอเขาถามเสียงเบา
แต่กลับพบกล่องเหล็กใบเล็กๆที่เคยใช้เก็บของส่วนตัวซูหนิงตอบทั้งน้ำตา
เธอมาที่นี่ทำไม สมัยมหาวิทยาลัยเธอเปิดกล่องออกพบจดหมายรัก
เพราะฉันอยากอยู่กับคนที่ฉันรักที่สุด
ที่เธอเคยเขียนถึงเซียวหานในช่วงก่อนวันรับทุน
ต่อให้ที่ตรงนี้ไม่มีตึกสูง หรือความหรูหราฉันก็เลือกคุณอยู่ดี
เธอเขียนความในใจทั้งหมดไว้รวมถึงสาเหตุที่ต้องหายไปจากเขา
เขาก้าวเข้ามากอดเธอแน่นเงียบงันไม่มีคำพูดมีเพียงเสียงลมหายใจ
ในจดหมายครอบครัวของซูหนิงถูกบีบบังคับโดยผู้มีอำนาจ
ที่เต็มไปด้วยความรักที่รอคอยมานาน
ในมหาวิทยาลัยถ้าเธอไม่ถอนตัวจากเซียวหานเขาจะถูกถอนทุน
เซียวหานกับซูหนิงใช้ชีวิตเรียบง่ายในเมืองเล็กเขาเปิดคลินิกช่วยเหลือและเธอสอนเด็ก
เธอเลือกที่จะหายไปเพื่อให้เขาได้มีอนาคต
ฮ่าฮ่า พ่อของซูหนิงอาการดีขึ้น
ซูหนิงถือจดหมายนั้นไว้แน่นเดินไปยื่นให้เซียวหานอย่างเต็มใจ
และยอมรับเซียวหานอย่างเต็มใจมันอาจสายเกินไป
ซูหนิงจัดนิทรรศการจดหมายที่ไม่ถูกส่ง
แต่คุณควรได้อ่านสิ่งที่ฉันไม่เคยกล้าบอก
เพื่อเล่าเรื่องราวของทั้งสอง
เซียวหานนั่งอ่านจดหมายเงียบๆในน้ำตาแห่งความเจ็บปวด
ผ่านภาพถ่ายจดหมายและสิ่งของจากอดีต
ความลังเลเริ่มแทรกที่เนินเขาเผยว่าเขาเคยฝังแหวน
เซียวหานพาเธอไปความแค้น เจียงวี่ชายหนุ่มที่ครอบครัวจับให้มั่นกับซูหนิง
ไว้ใต้ต้นไม้เมื่อแปดปีก่อนตอนเตรียมจะขอเธอแต่งงานก่อนเกิดเหตุ
โดยเธอไม่เต็มใจ เริ่มรู้สึกผิดเขาไปหาเซียวหานเพื่อพูดความจริง
เขาขุดมันขึ้นมาและคุกเข่าพร้อมคำพูด
เจียงวี่สารภาพว่าเมื่อแปดปีก่อนเขาเป็นคนบอกโกหก
เธออาจเคยเป็นบาดแผลของฉัน แต่ตอนนี้เธอคือชีวิตใหม่
กับเซียวหานว่าซูหนิงไปคบลูกนักการเมืองที่มีอำนาจเพื่อรักษาสถานะตัวเอง
ที่ฉันอยากเริ่มต้นด้วยอีกครั้ง ภาพงานแต่งงานเล็กๆท่ามกลางเด็กๆที่โรงเรียนและเสียงภาคปิดท้ายจากซูหนิง
เขายอมรับว่าเขาชอบซูหนิงแต่รู้ว่าเธอไม่เคยมองเขาแบบนั้น
ในท้ายที่สุด
เซียวหานช็อกเงียบงันและโมโหที่ตัวเองปิดใจ
แผลทั้งหมดจะสมานด้วยรักที่ไม่เคยหายไปมาตลอดเพราะคำพูดของคนอื่น
ซูหนิงเดินจากเขาไป
เซียวหานขว้างแก้วน้ำทิ้งแล้วพูดเบาๆทั้งหมดนี่คือความผิดของฉันเองใช่ไหม
เธอเริ่มรู้ว่าหัวใจของเธอยังรักเขา แต่ยังไม่พร้อมจะกลับไปเพราะความเจ็บยังสดใหม่
เซียวหานไปที่ออฟฟิศของซูหนิงแต่เธอไม่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่หมู่บ้าน
หลังแต่งงานเซียวหานและซูหนิงอยู่ เขาเริ่มคิดถึงทุกครั้งที่เขาทำร้ายเธอ
พัฒนาโรงเรียนและคลินิกเพื่อเด็กยากไร้ฮ่าฮ่า
และน้ำตาเริ่มไหลเงียบ พวกเขากำลังวางแผนเปิดโรงเรียนประจำเก่าในมหาวิทยาลัย
เซียวหานเริ่มตรวจสอบข้อมูลเพื่อรองรับเด็กกำพร้า ข่าวของพวกเขาถูกนำเสนอในสารคดีออนไลน์โดยไม่มีเหตุผล
และพบว่าชื่อของเขาเคยถูกเสนอถอนทุนจริง ทำให้เป็นที่สนใจในวงกว้าง
เขาสืบจนพบว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง
ทว่าความสงบนี้กลับถูกจับตา
คือพ่อของเจียงวี่โดยศัตรูในเงามืดทั้งหมดที่เกลียดเซียวหานเพราะอดีตธุรกิจในเมืองใหญ่
ซึ่งเคยคุมทุน เซียวหานเริ่มรู้แล้วว่าซูหนิงคือคนเดียวที่ปกป้องเขาเงียบๆตลอดมา
ชายปริศนาคือเจียงเฉิงลูกชายของอดีตนักธุรกิจที่พังพินาศมหาวิทยาลัยเก่า
เซียวหานย้อนกลับไปที่โรงอาหารเพราะเซียวหานในอดีตเขาเชื่อว่าเซียวหานทำลายพ่อของเขาจนฆ่าตัวตาย
เดินไปยังโต๊ะประจำที่เคยนั่งกับเธอแล้วหยิบโน้ตเล็ก ฮ่าฮ่า
เจียงเฉิงวางแผนแก้แค้นโดยใช้ความสงบสุขของเซียวหานเป็นเครื่องต่อรอง
ที่ถูกทิ้งไว้ใต้โต๊ะข้อความสั้นว่า ถึงแม้เธอจะไม่อยู่กับฉันอีก
เขาเริ่มจากการส่งภาพอดีตที่ตัดต่อว่าเซียวหานเคยโกงธุรกิจ
ฉันก็หวังให้เธอประสบ ความสำเร็จที่สุดในชีวิต เอส เอ็น
มาให้กับสื่อเพื่อบิดเบือนความจริง
เซียวหานยืนกลางฝนมองฟ้าแล้วพูดว่าฉันคือคนโง่ที่สุด ที่ทำลายผู้หญิงที่รักฉันจริงที่สุดไป เซียวหานไปหาซูหนิงที่บ้านบอกว่า เขารู้ความจริงทุกอย่างแล้วเขาอยากขอโทษ ซูหนิงเห็นข่าวก็เริ่มสับสนเพราะเธอไม่รู้เบื้องหลังบาง อย่างในอดีตของเซียวหาน ทั้งคู่ทะเลาะกันครั้งแรกหลังแต่งงานเซียวหานไม่ยอมพูดถึง เรื่องในอดีตที่เขาเคยปกปิดเซียวหานพูดเงียบๆฉันเคยเลือกรอดแม้มันจะแลกมา ด้วยการถูกเกลียดวันนี้ฉันพร้อมจะถูกลงโทษถ้ามันทำให้เธอปลอดภัย เจียงเฉิงยื่นข้อเสนอให้เซียวหานยอมสารภาพว่าโกงพ่อของเขาแลกกับการไม่ทำร้ายโรงเรียนหรือทำลายซูหนิง เซียวหานเริ่มสืบข้อมูลของเจียงเฉิงและพบว่าเขาใช้บริษัทบังหน้า ในการฟอกเงินและทำค้ามนุษย์ ซูหนิงรู้ความจริงทั้งหมดจากเพื่อนเก่าของเซียวหานและตัดสินใจกลับมาช่วยเขา เธอประกาศในงานสัมมนาว่าจะยืนเคียงข้างเขา แม้ทั้งโลกจะไม่เชื่อในตัวเขาอีกต่อไป เซียวหานและซูหนิงกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง วางแผนจับเจียงเฉิงโดยรวบรวมหลักฐานให้ตำรวจและสื่อ เจียงเฉิงไหวตัวทันพยายามลักพาตัวซูหนิงในขณะพที่เธอกลับมาเมืองหลวงเพื่อประชุมการศึกษา เซียวหานไล่ตามทันเกิดการต่อสู้กลางโกดังร้าง ที่มีเด็กหลายคนถูกขังไว้เป็นตัวประกัน ซูหนิงแอบช่วยปล่อยเด็กๆออกมาอย่างกล้าหาญ ขณะที่เซียวหานต่อสู้จนบาดเจ็บสาหัส เซียวหานนอนเลือดอาบซูหนิงร้องให้โผล่เข้าไปกอดเขา ถ้าคุณจากไปอีกครั้งฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ฉันจะสู้ข้างคุณทุกครั้ง เซียวหานรอดชีวิตจากการผ่าตัดซูหนิงเฝ้าเขาทุกคืน เจียงเฉิงถูกจับพร้อมหลักฐานมัดแน่นและคำสารภาพของลูกน้อง ข่าวเรื่องราวการเสียสละของเซียวหานและซูหนิงถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้ชื่อเสียงของเขากลับคืน ซูหนิงตั้งมูลนิธิแผลเป็นแห่งความรักเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ถูกกระทำในความรุนแรงและยากจน เซียวหานเปิดแผลเป็นบนหน้าอกให้เด็กๆดูและพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แผลนี้ทำให้ผมจำได้ว่าผมเคยรอดมาเพื่อรักใครบางคน และเพื่อปกป้องพวกคุณ เห็นโรงเรียนในหมู่บ้านที่เปลี่ยนเป็นศูนย์การเรียนรู้ขนาดใหญ่ ป้ายหน้าโรงเรียนเขียนว่า ซูหนิงเซียวหานอะคาเดมี รักแท้สร้างได้จากบาดแผล